สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับในคลิปนี้นะครับก็มีข่าวประชาสัมพันธ์มาฝากกันนะครับสำหรับผู้ที่กำลังมองหางานอยู่นะครับวันนี้เนี่ยกระทรวงแรงงานนะครับเขาได้จัดหลักสูตรฝึกอบรมการดูแลผู้สูงอายุฟรีนะครับฝึกจบแล้วเนี่ยมีรายได้ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนนะครับเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้นะครับ สำหรับในรายละเอียดเรื่องนี้นะครับกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาได้จัดหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุนะครับโดยการรับสมัครต่อเนื่องเป็นปีที่สองแล้วนะครับสำหรับโครงการให้ทุนสร้างอาชีพพัฒนาฝีมือแรงงานไทยในการขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนะครับโดยกระทรวงแรงงานเนี่ยเขาได้ร่วมกับโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยจัดอบรมหลักสูตรวิชาชีพการดูแลผู้สูงอายุโดยมอบทุนฝึกอบรมระยะสั้นหกเดือนแก่ผู้ด้อยโอกาสขาดแคลนทุนทรัพย์หรือว่างงานนะครับสำหรับผู้ที่สมัครเข้าอบรมเนี่ยจะต้องเป็นเพศหญิงอายุระหว่าง สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีจบการศึกษาไม่ต่ำกว่าระดับมสามมีสุขภาพแข็งแรงรักการบริการนะครับและการช่วยเหลือผู้อื่นในระหว่างการอบรมเนี่ยมีที่พักอาหารและชุดยูนิฟอร์มให้ นะครับเมื่อเรียนจบเนี่ยจะได้ทำงานดูแลผู้ป่วยผู้สูงอายุกับบริษัทในเครือโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยเป็นเวลาสองปีนะครับค่าตอบแทน หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทต่อเดือนค่าทำงานล่วงเวลาวันละแปดร้อยบาทหลังครบสองปีเนี่ยก็สามารถไปทำงานที่อื่นได้ตามต้องการนะครับ สำหรับคนที่สนใจสามารถสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงานหมายเลขหนึ่งห้าศูนย์หกกดสี่หรือโทร ศูนย์สอง สองสี่ห้า สี่ศูนย์สามห้า และโรงพยาบาลกล้วยน้ำไทยโทร ศูนย์แปดเก้า เก้าแปดสาม ศูนย์สี่หนึ่งสี่ นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่เป็นผู้ด้อยโอกาสขาดแคลนทุนทรัพย์หรือกำลังว่างงานอยู่นะครับก็สามารถโทรไปสอบถามไปสมัครได้นะครับเขารับเฉพาะเพศหญิงอายุ สิบแปดถึงสามสิบห้า ปีวุฒิการศึกษามสามขึ้นไปนะครับจบแล้วมีงานทำเลยนะครับในระหว่างการฝึกอบรมก็มีที่พักอาหารชุดยูนิฟอร์มให้และก็อบรมให้ฟรีด้วยนะครับครับเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้าสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ